สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้องถิ่นไทย รายการที่จะนำเสนอภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆ ของแต่ละชุมชน เพื่อที่จะสืบสานและอนุรักษ์ให้คงอยู่กับสังคมเราสืบไป วันนี้เรายืนอยู่ที่ชุมชนบางไทรไก่ หรือชื่อหนึ่งเรียกว่าบ้านลาว ชุมชนนี้มีภูมิปัญญาท้องถิ่นมาตั้งแต่สมัยโบราณ สืบสานกันมาอนุรักษ์จนถึงปัจจุบัน นั่นคือขลุ่ยหรือชื่อหนึ่งเรียกว่าขลุ่ยบ้านลาวนั่นเอง ประวัติความเป็นมาจะเป็นอย่างไร วิธีการอนุรักษ์ให้คงอยู่จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปบ้านหลังหนึ่งที่ยังคงเหลือกันอยู่เลยครับสวัสดีครับ เอาละครับ เราก็เข้ามาอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่ยังอนุรักษ์ขลุ่ยไว้อย่างช้านานนะครับ รบกวนป้าแนะนำตัวเองด้วยครับผม
ค่ะ ป้าชื่อนิตยารู้เจียมศิลป์นามสกุลเดิมกลิ่นบุภา เป็นผู้สืบสานต่อจากบรรพบุรุษรุ่นที่สี่ องค์พระเทพได้เข้ามาฟื้นฟูทางด้านศิลปวัฒนธรรม จึงเกิดเป็นอาชีพหนึ่งขึ้นมาในท้องถิ่น ถ้าถามว่าสมัยก่อนเนี่ยขลุ่ยก็เริ่มต้นมาจากไม้ลวก ซึ่งพวกเราชาวลาวเนี่ยได้ไปตกไม้ที่พระพุทธบาทสระบุรี เราก็จึงได้รู้ว่าที่นั่นก็คือหนึ่งในเชลยที่ถูกต้อนมาเช่นกัน เพราะเราพูดภาษาเดียวกัน พอได้ไม้ลวกมาจากพระพุทธบาทแล้วเราก็นำออกมาตาก ซึ่งใช้เวลาในการตากนี่คืออยู่ประมาณหนึ่งเดือน แล้วเราจึงมาเลือกและแยก เพราะขลุ่ยมีทั้งหมดห้าประเภท คือ อู้รองเพียงเคียงหลิบ หลังจากนั้นเราก็มาหาบันไดเสียงแต่ละประเภทลงไป แล้วจึงบรรจงลวดลายลงบนผิวไผ่ด้วยตะกัว
แล้วจะทำขลุ่ยขึ้นมาหนึ่งชิ้นนี้ต้องทำยังไง
อย่างเช่นไม้ลวก เราได้มาจากพระพุทธบาท มาขัด มาใส่ลาย มาหาบันไดเสียง แต่ปัจจุบันนี้มันจะมีวัตถุดิบเกิดขึ้นมากมาย เพราะว่าตรงนี้จะมีนักดนตรี นักวิชาการ นักศึกษา และผู้สะสม คือสี่กลุ่มที่เข้ามา เพราะฉะนั้นนักวิชาการได้เข้ามาแนะนำแบบนี้ เพราะฉะนั้นวัตถุดิบที่ป้าจะบอกนี่คือ มีทั้งไม้ลวก ไม้เนื้อแข็ง ท่อ พี วี ซี และวัตถุดิบทุกอย่างที่สามารถมาทำขลุ่ยได้ เพราะขลุ่ยอยู่ในลักษณะกลวงกลม ป้าจะสาธิตให้ดูหนึ่งเรา พอเราได้วัตถุดิบมาอย่างเช่นท่อ พี วี ซี เราก็จะต้องนำมาเจาะ เขาเรียกว่าตามประเภทตามตามประเภทของเครื่องดนตรีหรือหรือเอ่อเสียงที่ผู้ใช้ต้องการ อันนี้ก็ใช้ความสามารถหรือว่าอะไรอ่ะ ที่เราสะสมการทำมานาน
อ่าฮะ
พอสมควร แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณภาพที่เราสามารถทำออกไปเนี่ย จะคงอยู่ให้กับผู้ใช้ผู้เล่นได้นานสักแค่ไหน
อืมเสียงดีอย่างนี้เราจะมีการอนุรักษ์ขลุ่ยดีๆอย่างนี้ไว้ยังไงครับผม
วัตถุดิบที่เราได้มามันก็ยากเย็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเมื่อป้านิดใส่ใจ ซึ่งให้ขลุ่ยแต่ละชิ้นที่ออกไปเนี่ย มีคุณภาพเกิดขึ้น
แล้วป้ามีวิธีวิธีเผยแพร่ไงให้วัยรุ่นรุ่นใหม่นี่มีใจที่อยากอยากจะอนุรักษ์ขลุ่ยนี้
ป้าก็เผยแพร่อยู่แล้วนะ ว่าถ้ามีเวลาว่างนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ลองเอามาไปทำดู แล้วคิดไปทำเป็นประกอบอาชีพ ป้านิดว่าก็มาศึกษาดู ป้านิดพร้อมที่จะเผยแพร่ให้
ครับ
ถ้าเยาวชน
ถ้าเยาวชน
ยังยึด
ยังเยอะ
ยังยึดศิลปะตัวนี้ไว้น่าจะคงอยู่ ศิลปะวัฒนธรรมตัวนี้จะก็จะคงอยู่คู่สยามต่อไปค่ะ
สำหรับในอนาคตการสืบทอดอาชีพทำขลุ่ยนั้นยังเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน แต่ในปัจจุบันลูกหลานของช่างทำขลุ่ยยังไม่ได้ให้ความสนใจที่จะสืบทอด เนื่องจากเห็นอาชีพนี้ตั้งแต่เกิดอาจจะเบื่ออยากทำสิ่งใหม่ๆ และยังเป็นวัยรุ่นที่กำลังอยู่ในวัยเรียน ด้วยปัจจัยหลายๆ อย่างที่กล่าวมา จึงทำให้อาชีพช่างทำขลุ่ยของบ้านเราน้อยลง ซึ่งก็น่าใจหายว่าต่อไปภูมิปัญญาของการทำขลุ่ยที่บ้านเราอาจจะหมดไป ถ้าคนไทยหันมาสนใจในวัฒนธรรมของตัวเองมากขึ้น อนาคตของแหล่งผลิตขลุ่ยคุณภาพแห่งนี้ก็จะเป็นที่รู้จักมากขึ้น กับผมนายอนิรุทธเจริญเท้าและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ